ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ รีวิวบอกผลงาน เราทำมาจากหลาย ๆ ที่อยู่แล้ว ประทับใจคุณหมอเบียร์มาก คุณหมอเบียร์น่ารักมากมากคือแบบคุณน่ารักจังเลยอยากเอากลับอเมริกาด้วยจังเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจูจูค่ะ มาจากอเมริกาค่ะ วันนี้มานวดไล่น้ำเหลือง ก็วันนี้ครบ 7 วันพอดี เดี๋ยวรอตัดไหมกับคุณหมอเบียร์ค่ะ นั่งเล่นโซเชียลนี่แหละค่ะ แล้วก็เห็นรีวิวของคุณหมอเบียร์สวยมากร่อง
เจอ
11 เราก็อยากได้ร่อง 11 เนาะ คือพอดีลดน้ำหนักลงมาประมาณ 40 พาวผอมละ แต่เรายังไม่เห็นร่อง คือมันก็ยังมีเหมือน baby fat on top อะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าไหนๆก็ไหนๆ เวลาพออยู่นะ จัดเลย คุณหมอเบียร์เลยแนะนำให้ทำ J Plasma ทั้งตัว
อา
หมอเบียร์ก็คือเก็บให้ทุกส่วนที่สามารถจะเก็บได้ แต่ว่าสังเกตได้เลยว่าจับไปแล้วผิวหนังที่มันเคยหย่อนคล้อยอยู่อะตอนเนี้ยกระชับค่ะ
มันกระชับขึ้นนะ
ตึงจริงถึงได้บอกว่าตัวตึงมาก จริง ๆ ถามว่าเจ็บไหม คืนแรกวันแรก มันก็เป็นเรื่องปกติของการผ่าตัดใหญ่เนาะพอทำอะไรอะไรเสร็จก็ปกติดี
ทำเลย
สวยชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะขอบคุณค่ะ